มาลุยกันต่อกับการปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะครับผมหลังจากที่ผมหาแนวปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ผมก็จะนำน้ำมาราดบริเวณพื้นปูนนะครับ แล้วก็จะนำปูนมาวางนะครับ ปูนที่วางนะครับ ผมก็จะวางให้ได้แนวเตาแล้วก็แนวเอ็นนะครับผมหลังจากนั้นก็นำแผ่นกระเบื้องมาวางนะครับ ตัวแผ่นกระเบื้องที่นำมาวางนะครับ ก็ต้องเคาะให้ได้แนวเอ็นแล้วก็แนวเตาที่ทำไว้นะครับผมแผ่นกระเบื้องของเรานะครับ ก็จะได้ระดับที่เราต้องการนะครับผมส่วนปูนที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นปูนกาวผสมกันซึมในตัวนะครับจะช่วยในการกันซึมของน้ำนะครับ เพราะว่าผมทำห้องน้ำในตัวบ้านเป็นโครงเหล็กครับ ส่วนปูนที่ใส่ลงไปเนี่ยเราต้องใส่ให้ดีนะครับผมไม่งั้นเวลาเราเคาะเนี่ยจะมีช่องอากาศนะครับ
ส่วนแนวกระเบื้องแผ่นต่อไปนะครับ ผมก็จะไม่ได้ดึงเอ็นแล้วนะครับ เพราะว่าห้องน้ำผมค่อนข้างแคบนะครับผมถ้าห้องน้ำกว้างกว่านี้ก็ต้องดึงเอ็นนะครับผมผมก็จะดูแนวกระเบื้องเดิมแล้วก็ดูแนวเตานะครับ แล้วก็เคาะให้ได้ระนาบเดียวกันแบบนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ